สวัสดีครับพบกับผม Duck Noob นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม CUE นะครับ Card Universe and Everything นะครับ เกมที่จับเอาทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับ มาทำเป็นการ์ดนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำแพ็คต่างๆ ที่มีในเกมนี้นะครับ ไม่หมดนะครับ แต่ผมคิดว่า มันใช้ว่าอะไรดีอ่ะ มันเป็นตัวอย่างได้นะครับ ที่ดีเลยนะครับว่า จะควรจะซื้อแพ็คอะไรนะครับ อาทิตย์นี้คือแบบเกมนี้เนี่ยแพ็คมันจะวนๆนะครับ มันไม่ได้มีที่แบบ แพ็คที่มีทั้งหมดเนาะ แพ็คมันไม่ได้อยู่ตลอดนะครับอย่างเช่นนะครับ แพ็คที่คุ้มที่สุดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือแพ็คนี้ครับ Podium Pack นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Podium Pack 3 for 2นะครับ ราคาหมื่นโกนะครับจำว่าแพ็คราคา10,000ก็ได้นะครับ เป็นแพ็คที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะคุณจะได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปเลยนะครับ เพราะคุณจะได้การ์ด legend นะครับ3ใบนะครับ คุณจะได้การ์ด legend 3ใบนะครับ หมายถึง ถ้าซื้อแพ็ค10,000เนาะจะได้ legend 3ใบนะครับ epic 3ใบนะครับ แล้วก็ rare 3ใบนะครับ ซึ่งดีมากๆนะครับ ดีมากๆยังไงนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสได้การ์ดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ new นะครับนี่ก็คือการ์ดใหม่นะครับ ซึ่งการ์ดใหม่เนี่ยจะทำให้เราได้ EXP ตรงนี้นะครับ แล้ว EXP เนี่ยจะทำให้เราได้การ์ดดีๆ เยอะมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู EXP reward นะครับ EXP reward ของเกมนี้ดีมากๆนะครับ เห็นไหมได้ของเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้การ์ดดีๆด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่น Anubis อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็น <coughs> คือการ์ดที่ดีที่สุดหลายในเกมหลายใบนะครับ คือการ์ด level up นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา level up ไวๆนะครับ แล้วก็ไปได้การ์ดพวกนั้นจะดีมากนะครับ ซึ่ง แพ็คที่ทำให้เรา level up ได้ไวที่สุดนะครับ ก็คือไอ้แพ็คนี้แหละ Podium Pack นะครับ มือใหม่ควรซื้อนะครับ เพราะว่า แต่ ควรซื้อแต่ไม่ควรถลุงเยอะนะครับ ควรจะใช้เงินประมาณ แสน <coughs> แสนโกแรกนะครับ แสนโกแรก ควรเปิดแพ็คนี้แพ็คเดียวเลย นะครับ เพื่อ ให้ XP ของเรามันขึ้นไวๆนะครับ แล้วเราจะได้เพชรมานะครับ โอเคโกเนี่ยเปิดอันนี้เนาะประมาณแสนโกนะครับ หลังจากแสนโกเนี่ยเราเปิดอะไรนะครับ หลังจากแสนโกเนี่ย เราจะมีวิธีเปิดได้ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือถ้าเรายังไม่มี deck และเราจะอยากเล่น deck ไหนเป็นพิเศษ เช่น deck Mammal อย่างเงี้ยนะครับ เราจะเปิดแพ็ค 4,000 เพชรนะครับ 4,000 เพชรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ 4,000 เพชร 4,000 ทองนะครับ แพ็คราคา 4,000 ทองทุกแพ็คนะครับ มันจะการันตี คอลเลกชันเดียวนะครับ มาจากคอลเลกชันเดียว อย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นขาจรนะครับอย่าง Hidden Gem เป็นขาจร มันก็จะได้ การ์ดที่เป็นของ Hidden Gem นะครับ ขาจรก็คือมันมาแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบสุ่มเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรจะมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ Basic Pack เนี่ย ตรงเนี้ย ก็คล้ายๆกันนะครับ มันจะมาเป็น cycle นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนมาก่อนมาหลัง แต่มันมาเป็น cycle แน่นอนนะครับ โอเค ก็ถ้าคุณรู้นะครับว่าแพ็คไหนในนี้มันเก่งนะครับ แล้วคุณอยากเล่นแพ็คนั้นนะครับ คุณสามารถเอาทองมาถลุงแพ็คนี้แพ็คเดียวได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าคุณควรจะมีอย่างน้อย 50,000 นะครับ หรือถ้าใจดีควรจะมีสัก 200,000 ทองนะครับ ค่อยมาเปิดแพ็คพวกนี้นะครับ เพื่อให้ได้การ์ดครบๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยดีที่สุดนะครับจะเป็น Mammal นะครับในความคิดผมนะครับรองลงมาจะเป็น Cuisine นะครับแล้วรองหรืออาหารนะครับ แล้วรองลงมาจะเป็น Feudal Japan เนาะหรือว่าจักรวรรดิญี่ปุ่นเนาะสามแพ็คนี้จะค่อนข้างดีเลย จะสามแพ็คนี้จริงๆเล่นได้นะครับ แต่ว่าเก่งจริงๆจะมีแค่ Mammal นะครับ Cuisine เนี่ยต้องการการ buff อีกนิดนึงจะเก่งนะครับ ส่วน Feudal Japan เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ มันเล่นเสริม deck อื่นได้ แต่เล่นเป็น deck หลักไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ควรจะเป็น Mammal เนาะเออแต่ก็เหลือแค่ 3 วันละ เดี๋ยว มันจะมี Mammal นะครับกับ Space Tech นะครับที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมชอบ Space Tech มากกว่าเนาะ ถ้าคุณไม่อยากเล่น Mammal ก็รอดองรอ Space Tech ได้นะครับ หรือนะครับ อันนี้คือผ่านไปกรณีแรกก็คือคุณอยากเล่น deck นั้นนะครับ แล้วโดยที่คุณยังไม่มี deck เลยนะคุณก็มาเปิดแพ็คนั้นอย่างเดียวได้นะครับแพ็ค4,000โกอย่างเดียวนะครับ หรือกรณีที่2นะครับ คุณ อยากหา mythic นะครับ อยากหา mythic นะครับ ก็ให้คุณมาเปิดแพ็คนี้นะครับ4,500นะครับ แพ็ค4,500เนี่ยมันจะได้การ์ด8ใบนะครับ ซึ่งการ์ด8ใบเนี่ยจะการันตีว่าเป็นการ์ด basic ทั้งหมดนะครับ ทีเนี้ย ไอการ์ดที่ rare ที่สุดในเกมนะครับ มันก็คือการ์ด mythic เนี่ย มันเป็นการ์ด basic หมดเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ การ์ด type นะครับ standard นะครับ standard ก็คือ basic นั่นแหละนะครับ เนี่ยมันเป็น basic หมดเลยนะครับ มันจะไม่เป็น limited นะฮะ เห็นไหม เออ พอกด limited แล้วมันไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะ chasing mythic นะครับสำหรับสายเติมเนาะผมเน้นนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่เติมเงินนิดหน่อย หรือว่าคน แบบว่าจะว่ายังไงดีเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วคุณอยากจะหา mythic นะครับ คุณก็สามารถเปิดแพ็คนี้ได้นะครับ แพ็คนี้ สำหรับคนที่ต้องการหา mythic นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณต้องการหา Limited Legend นะครับ คุณต้องการหา Limited Legend นะครับ ด้วยทองนะครับขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยทองนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อ แพ็คหมื่นเพชรแพ็คหมื่นทอง นะครับ เพื่อหา Legend 7ใบนะครับ ที่เป็นใบเดียวกัน7 Copy นะครับ แล้วไป craft คุณจะได้ Limited Legend นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ผมเองก็เลือกทางนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับแพ็คนี้ยังมีโอกาสให้เราได้ Fusion Ingredient ด้วยนะครับ ซึ่ง Fusion Ingredient เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถ craft การ์ดดีๆได้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดฟิวชั่นเนาะ แต่จริงๆ ถ้าอยากได้การ์ดฟิวชั่นเนาะถ้าอยากได้ฟิวชั่นจริงๆเนี่ย เปิด Fusion Finder ก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าคุณเปิด อันเนี้ย ถ้าคุณจะหา mythic นะ มันจะได้ชิ้นส่วนฟิวชั่นอยู่แล้ว Fusion Finder เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นนะครับ หรือถ้าคุณเปิดอันเนี้ย คุณก็จะได้ชิ้นส่วนอยู่แล้วนะครับ Fusion Finder ก็ไม่ค่อยจำเป็นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็สรุปแล้วกันนะครับ มือใหม่ควรเปิดแพ็คนี้นะครับ ด้วยทองนะครับ ส่วน มือเก๋านะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะเปิด 4,000 นะครับ 4,500 นะครับ หรือ 10,000 นะครับ เนี่ย อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ มี 3 ทางเลือกนะครับ ส่วนแพ็คอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ นอกจากว่าคุณของขาดจริงๆนะครับ คุณต้องการฟิวชั่นเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้คุณก็อาจจะไปซื้อแพ็คฟิวชั่นได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ โอเค จบเรื่องทองไปแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องเพชรบ้างนะครับ เพชรในเกมนี้ใช้ทำอะไรดีนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีแพ็คที่ใช้เพชรจะมี 2 ประเภทนะครับ ก็คือแพ็คการันตีนะครับ นี่แพ็คการันตี มันจะการันตี limited แน่นอนนะครับ แล้วก็บางแพ็คเนี่ยจะการันตี rarity ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนมากนะครับแพ็คที่การันตี rarity เนี่ย มันจะไม่การันตี collection ก็คือมันอาจจะการันตี limited legend อะ แต่มันจะไม่การันตีว่าจะเป็นการ์ดจากเซตไหน โอเค มันอาจจะการันตีสีว่าเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสี เขียว เป็นสีแดงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่การันตี collection นะครับ อันนี้ก็ keep in mind ไว้เนาะ ก็คือแบบก็ ทีเนี้ย อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือแพ็คที่ไม่การันตีนะครับ ก็คือแพ็คแบบนี้นะครับ ที่ มีโอกาสได้ทั้ง การ์ด common ผมหมายถึงการ์ด basic เนาะแล้วก็การ์ด limited นะครับมีโอกาสได้ทั้ง basic และ limited นะครับ แพ็คแบบนี้เนี่ยจะมีความการันตีมากกว่านะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นแพ็คราคา50เพชรเนี่ย มันจะ มีโอกาสได้นะครับ ไอ้การ์ด limited legend ของมันเนี่ย สูงมากนะครับ สูงถึง 10% เลย นะครับ10% ในที่นี้ก็คือ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคิดยังไงนะครับ แต่ผมเดาว่าคือถ้ามีโอกาส ถ้ามันได้ limited มันจะมีโอกาสได้อันเนี้ย มันจะมีโอกาส 10% ที่จะได้การ์ดพวกนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าลองดูในนี้นะครับ โอกาสได้ Limited Legend นะครับสูงถึง 12.5% เลยนะครับซึ่งก็คือ 10% ก็มาจากไอ้พวกนี้อีก 2.5% ก็คือการ์ดอื่นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคแพ็คที่มัน มีโอกาสได้การ์ด basic ด้วยเนาะมัน จะค่อนข้างจำเพาะกว่านะครับอย่างเช่นไอเนี้ยมันก็จะมีโอกาสได้การ์ด เฉพาะ 6ใบเนี่ยสูงมากๆนะครับหรือถ้าเป็นแพ็ค แพ็คนี้ก็จะมีโอกาสได้ใบ3ใบนี้สูงมากๆนะครับ หรือ ถ้าเป็นแพ็ค เนี่ยแพ็คขาจรนะครับก็คือจะมีโอกาสได้เฉพาะนะครับ การ์ด Hidden Gem นะครับ ไม่สิมันการันตี Hidden Gem 2ใบเนาะแล้วก็จะมีโอกาสได้การ์ด ใบใหม่นะครับ ที่มันเพิ่งเข้าเนี่ยถึง 40% เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้บอกข้อแตกต่างกันแล้วเนาะมันมีแพ็คที่การันตี Limited นะครับ ที่การันตีแบบ Rarity เนาะแล้วก็จะมีการันตีเป็นใบนะครับ ทีนี้ถามว่าเราใช้เพชรกับอะไรดีนะครับ สำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ตามนะครับผมแนะนำให้ซื้อแพ็คที่การันตี Limited Legend ครับ ซึ่งแพ็คอันเนี้ยมันจะมีราคา350นะครับ แล้วมันจะมีราคา 1,000 เพชร แล้วก็ 1,500 เพชรนะครับ 1,500 เพชรคุ้มสุดนะครับลงมาเป็น 1,000 เพชรแล้วลองมาก็เป็นอันเนี้ย นะครับ350 เพชรนะครับคุ้มนะครับคุณถ้าคุณรีบนะครับคุณเปิดอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันได้ season point ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่รีบนะครับคุณเก็บ 1,500 เพชร แล้วรอเปิดดีกว่านะครับแพ็ค 1,500 เพชรเนี่ยมันจะมาทุกเดือนนะครับถ้าผมจะไม่ผิดมันจะมาทุกสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็แพ็ค1,000 เพชรเนี่ยมันจะมา ช่วง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมาแค่เดือนละครั้งนะครับไอ้1,000เพชรกับ1,500เพชรเนี่ย คุณควรจะไปเปิดพวกนั้นมากกว่านะครับแต่ถ้าคุณรีบคุณเปิด350เพชรก็ได้นะครับ ดีทั้ง3แพ็คนะครับ อันนี้คือเพชรนะครับ ใช้แต่ว่าดีที่สุดคือ1,500เพชรนะครับรองลงมาจะเป็น1,000เพชรรองลงมาจะเป็น350เพชรนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ Triple Spotlight นะครับ หรือแพ็ค50เพชรนะครับ เราจะซื้อแพ็คนี้ในกรณีที่ 6 ใบในนี้ มีการ์ดที่คุณต้องการเกินครึ่ง นะครับ อย่างเช่นนะครับ หรือมีการ์ดดีๆเกินครึ่งนะครับ เอาอาทิตย์นี้นะครับ ผมไม่ซื้อเพราะว่ามีการ์ดดีใบเดียวนะครับ ที่ดีแบบเก่งมากๆนะครับ ใบเดียวก็คือไซบอร์กนะครับ แล้วไซบอร์กเนี่ย มันโดน power creep ด้วย มันโดน atomic theory นะครับ power creep ไปนะครับ เพราะฉะนั้นถึงมันดีมันก็ไม่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ คนไม่ได้ต้องการเยอะนะครับ ใบนี้ครับก็ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้คนไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะครับสองใบนี้เนี่ยยิ่งอยู่ใน deck ที่ไม่ค่อยเก่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็คเนี้ยอาทิตย์นี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอาทิตย์ไหนที่ 6 ใบนี้มันดีทุกใบเลยนะครับ หรือว่าเราอยากได้ทุกใบเลยนะครับ คุณก็มาสามารถมาเปิดแพ็คนี้ได้นะครับ จะเปิดแพ็คนี้ก็ต่อเมื่อคุณรู้และแน่ใจนะครับว่า ไอ้6ใบเนี้ยคุณอยากได้มันจริง ๆนะครับ คุณค่อยมาเปิดนะครับ อันนี้คือกรณีที่2นะครับ ทีเนี้ยกรณีที่ 3 จะเป็นกรณีที่ใช้เฉพาะตอนที่คุณยังไม่มี deck และคุณจะทำ deck แรกเท่านั้นนะครับ คุณจะสามารถเปิดแพ็ค30 เพชรได้นะครับ ที่มันจะการันตีการ์ดแพ็คเดียวนะครับ แต่ คุณต้องหาข้อมูลดีๆนะครับ ว่าไอ้ deck ที่มันเป็นขาจรมาเนี่ย มันเก่งไหมนะครับ ถ้ามันไม่เก่งเนี่ย คุณเปิดไปก็ไม่คุ้มเลยนะครับ และผมแนะนำให้ดองเพชรเยอะๆ เยอะมากๆนะครับ สัก10,000เพชรนะครับ หรืออย่างน้อยๆก็ 5,000 เพชรนะครับ เวลาจะมาเปิดแพ็คพวกนี้นะครับ ซึ่งHidden Gem เนี่ย เป็นแพ็คที่ไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ควรจะไปซื้อเฉพาะ deck ที่เก่งจริงๆนะครับ เวลาจะซื้อแพ็ค30 เพชรนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยคุ้มด้วยในความคิดผมนะครับ เพราะว่าเราสามารถซื้อไอ้แพ็คการันตีพวกนี้ หาการ์ดดีๆ แล้วเอาการ์ดดีๆเนี่ยไปแลก การ์ด ของเราได้นะครับ เพราะว่า อย่างเซตนี้เนาะใบนี้มันดีจริงๆ มันดีจริง แต่ว่ามันใช้ได้แค่เซตเดียวนะครับ ผมสามารถเอาไซบอร์กเนี่ยแลก2ใบนี้ได้นะครับ นึกภาพออกปะแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดไอ้แพ็คเนี้ย มันมีโอกาสพอสมควรนะครับ ที่เราจะได้การ์ดที่เก่งเหมือนไซบอร์กหรือเก่งกว่าไซบอร์กแล้วเราจะ เอาไปบางทีการ์ดแค่4ใบนะครับแลก deck ได้ deck หนึ่งเลยนะครับ มันจะคุ้มกว่าการเอา30เพชรมาถลุงตรงนี้นะครับ ยกเว้นกรณีเดียวก็คือแพ็คที่โชว์ตรงนี้มันเก่ง มากๆ มัน meta และคุณยังไม่มี deck เลยนะครับเนี่ยจะเป็นกรณีเดียวที่ผมแนะนำให้เปิดแพ็คแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำแพ็คทั้งหมดเนาะก็ ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่บอกเนาะวิธีการใช้ทองกับใช้เพชรนะครับ สุดท้ายก็เล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับ ยังไงก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็ add มาได้นะครับถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ชื่อ ID ไว้นะครับ แล้วเราอาจจะแบบผมอาจจะช่วยแลกการ์ดได้นะครับ แต่ว่าผมก็ช่วยคนมาเยอะแล้วนะครับ จนตอนนี้ผมแห้งกรอบหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนนะผมมี mythic เยอะมากๆนะครับ ผมมี mythic ประมาณแบบ20ใบได้นะครับ แต่ว่า ผมให้คนอื่นไปจะหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยเหลือ mythic อยู่แค่4ใบนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะต้องแบบฟาร์มนิดนึงนะครับ แล้วค่อยถึงจะมีโอกาสแจกการ์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ยังไงก็เล่นให้สนุกนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ